เช็คเรื่องของดวงชะตากันหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าจะเข้าสู่เดือนมิถุนาจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดู3ราศีที่เข้าเดือนมิถุนาเมื่อไหร่ดวงปังทุกทีจะมีราศีไหนบ้างพบกับหมอไก่ พ.พาทินีกันเลย
สวัสดีค่ะหมอไก่ พ.พาทินีนะคะ อดทนอีกแค่3วันเท่านั้นค่ะ3ราศีต่อไปนี้พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนเมื่อไหร่ดวงปังเมื่อนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าราศีผู้โชคดี3ราศีนั้นจะใช่ราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ สำหรับราศีแรกที่ดวงดีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะถือว่าเป็นราศีดวงดีแบบแพ็คคู่ค่ะทั้งการงานและการเงินจะดีควบคู่กันไปค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะถูกดาวอาทิตย์และดาวพุธเข้ามาทับในดวงชะตาส่งผลทำให้มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะถึงแม้ว่าจะดวงดีแต่ก็อย่าปล่อยให้โอกาสลอยผ่านไปอย่างน่าเสียดายนะคะหากชาวราศีพฤษภคิดฝันหรือหวังว่าอยากจะทำอะไรก็ขอให้รีบๆลงมือทำเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงดีมากเป็นพิเศษค่ะหากคุณลงมือทำสิ่งใดในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายค่ะ ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีมากในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะที่ดวงชะตามีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษค่ะโดยเรื่องที่ทำให้ชาวราศีกรกฎยิ้มได้กว้างมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการเงินโชคลาภและผลประโยชน์ค่ะหากคุณหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองรับรองว่าสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะแม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกรกฎจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณมีปัญหาแต่อย่างใดค่ะสำหรับอีกราศีหนึ่งที่อีก3วันดวงชะตาจะดีขึ้นแล้วนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาบ้างแต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนเมื่อไหร่ดวงชะตาก็จะดีขึ้นเมื่อนั้นค่ะ แถมดวงดีรอบนี้ดีแบบไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าชาวราศีกันจะครองสัมปทานความดวงดีไปตลอดทั้งเดือนเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีกันถือว่าแจ่มแจ๋วอย่างมากๆเลยค่ะเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีกันนั่นก็คือเรื่องของหน้าที่การงานที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ ดวงดีแล้วก็ควรที่จะหาโอกาสในการไปทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีและขอขอบคุณหมอไก่ครับ
ขอบคุณหมอไก่ค่ะ3ราศีที่เปลี่ยนแปลงก็นั่นแหละค่ะแต่ราศีอื่นๆที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ดีขึ้นได้นะ
ใช่ตัวเราเองเริ่มต้นได้ตัวของเราเองนะครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว
สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32